เคยมีคำถามในใจกันไหมครับว่าทำไมโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยผู้ชายถึงมีแนวโน้มที่จะอายุสั้นกว่าผู้หญิง หลายคนอาจจะคิดว่าก็เพราะผู้ชายชอบทำอะไรเสี่ยงๆ บ้าบิ่นกว่า แต่จริง ๆ แล้วคำตอบมันซับซ้อนและน่ากลัวกว่านั้นเยอะเลยครับ เอาละเรามาลงลึกกับคำถามนี้กันเลยดีกว่า คือคนส่วนใหญ่มักจะนึกภาพผู้ชายที่ชอบทำอะไรแพลงๆใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วไอ้ช่วงเวลาหวาดเสียวพวกนั้นน่ะ มันเป็นแค่เศษเสี้ยวเล็ก ๆ ของเรื่องราวทั้งหมดเท่านั้นเองครับ ใช่เลยครับ หก ปีเต็มๆที่หายไป แล้วสาเหตุหลักๆ เนี่ย มันไม่ได้มาจากการกระโดดร่มหรือแข่งรถเลยนะครับ แต่มันมาจากนิสัยเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้แหละ นิสัยที่หลายคนอาจจะไม่เคยคิดเลยว่ามันอันตราย และนี่คือ ห้า นิสัยที่เราจะมาคุยกันวันนี้ครับ เราจะค่อยๆ นับถอยหลังกันไปตั้งแต่อันดับที่ ห้า ไปจนถึงนิสัยที่อันตรายที่สุด ที่น่าจะทำให้หลายๆ คนประหลาดใจเลยทีเดียว โอเค มาเริ่มกันที่อันดับ ห้า กันเลยครับ หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมแอลกอฮอล์ถึงอยู่อันดับสุดท้ายล่ะ คือแน่นอนว่ามันอันตรายครับ แต่ไม่ใช่ในแบบที่คนส่วนใหญ่เข้าใจกันเสมอไป ปัญหาที่แท้จริงอ่ะ มันไม่ได้อยู่ที่การดื่ม แต่อยู่ที่วิธีการดื่มของเราต่างหาก ตามข้อมูลของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐหรือ ซี ดี ซี นะครับ การดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้อายุขัยของผู้ชายสั้นลงไปเฉลี่ยแล้ว สองถึงสาม ปี แต่ต้องย้ำนะครับว่านี่คือค่าเฉลี่ยสำหรับคนที่เป็นสายดื่มหนัก ดื่มทีเดียวเยอะๆ ที่เรียกว่า binge drinking เนี่ย ความเสียหายมันมากกว่านี้แบบเทียบไม่ติดเลยครับ ความน่ากลัวของมันก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้นแบบเงียบๆครับ โดยเฉพาะการดื่มหนักๆในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ย ตับของเรานะมีความสามารถกำจัดแอลกอฮอล์ได้แค่ประมาณ หนึ่ง ดริงก์ต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง พอเราดื่มเร็วกว่านั้นปุ๊บ ตับก็ทำงานหนักเกินกำลัง เซลล์ตับจะค่อยๆ ตาย เกิดการอักเสบ มีไขมันมาเกาะ โดยที่เราไม่รู้สึกตัวเลยสักนิดครับ แต่ก็มีข่าวดีนะครับ คือเราสามารถลดความเสียหายพวกนี้ได้ด้วยวิธีง่าย ๆ เลย แค่ลองมีวันพักตับสัก สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ดู เวลาดื่มก็พยายามดื่มให้ช้าลงหน่อย แล้ววันรุ่งขึ้นหลังจากที่ดื่มหนักมาก็ให้ร่างกายและตับได้พักฟื้นอย่างเต็มที่ แค่นี้ก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ ไปต่อกันเลยครับกับนิสัยอันดับที่ สี่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอันตรายกว่าแอลกอฮอล์ซะอีก นั่นก็คือความเครียดเรื้อรังครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าร่างกายของเราเป็นเหมือนเครื่องยนต์ที่ถูกเร่งเครื่องอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่เคยได้พักให้เย็นลงเลย นั่นแหละครับคือสิ่งที่ความเครียดเรื้อรังทำกับร่างกายของเรา ตัวเลขนี้บอกเลยว่าน่าตกใจมากครับ มีงานวิจัยของฮาร์วาร์ดที่เขาติดตามผลกันยาวนานถึง สามสิบ ปีเลยนะ เขาพบว่าผู้ชายที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความเครียดเรื้อรังเป็นประจำเนี่ย มีอายุขัยสั้นลงโดยเฉลี่ยถึง สี่จุดสอง ปีเลยทีเดียว แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง คือเวลาที่เราเครียดเนี่ยร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาชื่อว่าคอร์ติซอลครับ ซึ่งถ้ามีในระยะสั้นๆ มันก็มีประโยชน์นะ ช่วยให้เรารับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น แต่เมื่อไรก็ตามที่มันถูกปล่อยออกมาตลอดเวลาเป็นเดือนๆ เป็นปีๆ มันจะกลายสภาพเป็นพิษที่ค่อยๆ กัดกินทำลายระบบต่างๆ ของร่างกายเราจากข้างในเลยล่ะครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องไปแก้ปัญหาทุกอย่างในชีวิตเพื่อจะฟื้นตัวนะครับ แค่เราต้องหาวาล์วระบายความดันให้กับตัวเองบ้าง การลุกไปเดินเล่นสั้นๆ หรือการได้พูดคุยระบายความรู้สึกกับใครสักคน หรือแม้แต่การหยุดพักแล้วหายใจเข้าลึกๆ แค่ไม่กี่นาที ก็ช่วยให้ระบบประสาทของเราสงบลง แล้วเริ่มกระบวนการซ่อมแซมตัวเองได้แล้วครับ เราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับ กับนิสัยอันดับที่ สาม อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไปเลย นั่นก็คือความโดดเดี่ยวทางสังคมครับ ความอันตรายของมันก็คือมันเหมือนสนิมนะครับที่ค่อยๆ กัดกินเราจากข้างในอย่างช้าๆ จนเราไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วนี่คือภาพที่แสดงให้เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ มีการวิเคราะห์ข้อมูลจากคนกว่า สามแสน คน พบว่าความโดดเดี่ยวทางสังคมเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร สูงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นระดับความเสี่ยงที่เทียบเท่ากับการสูบบุหรี่มาเป็นปีๆเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อจริง ๆ คือต้องเข้าใจก่อนว่าความเหงามันไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับ แต่มันส่งผลกระทบต่อร่างกายเราจริง ๆ มันกระตุ้นให้เกิดการอักเสบสูงขึ้นทำให้ภูมิคุ้มกันของเราแย่ลง แล้วก็ยังทำให้ร่างกายควบคุมฮอร์โมนความเครียดได้ยากขึ้นไปอีก เรียกได้ว่าซ้ำเติมกันเข้าไปครับ แต่ข่าวดีมากๆก็คือ ร่างกายของเราเนี่ยตอบสนองต่อการกลับมาเชื่อมต่อกับคนอื่น เร็วมากครับ แค่การยกหูโทรศัพท์หาเพื่อนเก่าสักคน หรือลองไปเข้ากลุ่มทำกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆดู แค่นี้ก็สามารถเริ่มพลิกสถานการณ์ และช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้แล้วครับ มาถึงรองแชมป์ของเราแล้วครับ นั่นก็คือการนอนหลับไม่เพียงพอ ผู้ชายหลาย ๆ คนมักจะมองว่าการนอนเป็นเหมือนของฟุ่มเฟือย ที่ถ้าอยากได้เวลาเพิ่ม ก็แค่ตัดเวลานอนออกไป แต่ร่างกายของเราไม่ได้คิดแบบนั้นเลยครับ มันมองว่านี่คือหนี้สินที่เราต้องชดใช้ จากข้อมูลของสถาบันเวชศาสตร์การนอนหลับแห่งอเมริกา พบว่าผู้ชายที่นอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อคืนเป็นประจำ มีอายุขัยเฉลี่ยสั้นลงถึง เจ็ดจุดสอง ปี เป็นตัวเลขที่สูงมากจริง ๆ ครับ ภาพนี้เปรียบเทียบได้เห็นชัดมากเลยครับ การอดนอนเรื้อรังเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราขับรถทางไกล โดยไม่เคยเอาเข้าศูนย์เช็คสภาพเลย มันทำให้ร่างกายต้องเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดตลอดเวลา และที่น่ากลัวที่สุดก็คือมันสามารถเร่งให้ร่างกายของเราแก่ลงได้ เทียบเท่ากับการมีอายุเพิ่มขึ้น หกถึงสิบ ปีเลยทีเดียวครับ เอาละครับ เราคุยกันมาถึง สี่ อย่างแล้วนะ ทั้งแอลกอฮอล์ความเครียด ความโดดเดี่ยว และการอดนอน แต่เชื่อไหมครับว่ามันยังมีอีกหนึ่งนิสัยที่อันตรายกว่าทั้งหมดที่ว่ามารวมกันซะอีก ลองเดาดูกันเล่นๆสิครับว่ามันคืออะไร คำตอบก็คือ การนั่งครับ อาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าทำไมการนั่งเฉยๆ ถึงเป็นฆาตกรเงียบอันดับหนึ่งไปได้ เหตุผลที่มันอันตรายที่สุดก็เพราะว่า มันดูไม่มีพิษมีภัยที่สุดนั่นเองครับ มันไม่มีสัญญาณเตือน ไม่มีความเจ็บปวดในทันที และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เรามองข้ามมันไป สไลด์นี้คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดครับ จะเห็นได้เลยว่า นิสัยเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันเหล่านี้ พอเอามารวมกันแล้วเนี่ย มันสามารถบั่นทอนอายุขัยของเราไปได้เป็น สิบ สิบ ปีเลยนะครับ และการนั่งนิ่ง ๆ ไปเวลานาน คือตัวการที่สร้างความเสียหายได้มากที่สุด อาจจะสูงถึง สิบสอง ปี ซึ่งมากกว่านิสัยอื่น ๆ ที่ว่ามารวมกันซะอีกครับ แต่ข่าวดีที่สุดของวันนี้ก็คือ เราสามารถสร้างช่วงเวลาเหล่านั้นกลับคืนมาได้ ด้วยการเลือกทำสิ่งเล็ก ๆ ทีละอย่างเหมือนกันครับ ไม่ต้องรอเลยนะ เริ่มได้ทันทีตั้งแต่วันนี้ด้วย สาม ขั้นตอนง่าย ๆ ที่ใคร ๆ ก็ทำได้ครับ และคำถามสุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับ สุขภาพที่ยืนยาวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่มันเป็นผลลัพธ์ของการเลือกในวันนี้ แล้วการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ อะไรที่เราจะเริ่มทำตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับ